Hi guys สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูฝ้ายในแบบฝึกหัด O ออกเสียง อ แบบแจกแจงนะคะ แบบฝึกหัดที่ สิบจุดหนึ่ง หน้า ยี่สิบหก หนังสือแบบฝึกหัดเพื่อการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษค่ะ ใครอยากซื้อไปฝึกนะคะ ลูกอ่านออกได้แน่นอนตั้งแต่ป หนึ่ง ทักไลน์ทักแชทมาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ B L O C K B บอใบไม้ L ลอลิง O สระอ C K คอควาย B L O K block block แปลว่าตึก กีดกัน หรือเขียง เราไปทำข้อที่สองด้วยกันนะคะ ข้อที่สองค่ะ B O M B ตัว B คือตัวอะไรนะคะ บอใบไม้ O คือสระ อ M มอม้า B บอใบไม้การันค่ะ บอม bomb bomb แปลว่า ระเบิด คำที่สาม B O N D B บอใบไม้ O สระอ N นอหนู D ดอเด็กการัน บอน bond bond แปลว่า ผูกมัด หรือข้อผูกมัดค่ะ คำที่สี่ B O double S B บอใบไม้ O สระอ double S ซอโซ่ บออซอ boss boss แปลว่า เจ้านาย
คำที่ห้า B O X B บอใบไม้ O สระอ X กอไก่ ซอโซ่ การัน บอก box box แปลว่ากล่อง หรือ ชก
คำที่หก B O Y B บอใบไม้ O สระอ Y ยอยักษ์ บอย boy boy แปลว่า เด็กผู้ชาย คำที่เจ็ด C H O P C H ชอช้าง O สระอ P พอพาน ชอพ chop chop แปลว่า สับ คำที่แปด C O S T C คอควาย O สระอ S ซอโซ่ T ทอทหารการัน คออซอ cost cost แปลว่า มีราคาแพง หรือต้นทุน คำที่เก้า C R O P C คอควาย R รอเรือ O สระอ P พอพาน ครอพ crop crop แปลว่า ตัดบางส่วน คำที่สิบ C R O S S C คอควาย R รอเรือ O สระอ S S ซอโซ่ ครอซอ cross cross แปลว่าข้าม หรือข้ามขวาง
คำที่สิบเอ็ด D O G D ดอเด็ก O สระอ G กอไก่ ดออกอ dog dog สุนัข คำที่สิบสอง D O T D ดอเด็ก O สระอ T ทอทหาร ดออทอ dot dot จุด
คำที่สิบสาม D R O P D ดอเด็ก R รอเรือ O สระอ P พอพาน ดรอพ drop drop แปลว่าหยด หรือหยุด คำที่สิบสี่ F O G F for fun O สระอ G กอไก่ F O G fog fog แปลว่าหมอก หรือน้ำค้าง คำที่สิบห้า F O X F for fun O สระอ X กอไก่ซอโซ่การัน F O G fox fox แปลว่า สุนัขจิ้งจอก คำที่ สิบหก แบบฝึกหัดที่ สิบจุดสอง หน้า ยี่สิบเจ็ด ค่ะ F R O G F for fun R รอเรือ O สระอ G กอไก่ F R O G frog frog แปลว่า กบ ท่ากบ หรือเหมือนกบ คำที่ สิบเจ็ด F R O M F for fun R รอเรือ O สระอ M มอม้า F R O M from from แปลว่าจาก หรือมาจาก คำที่ สิบแปด F R O N T F for fun R รอเรือ O สระอ N นอนหนู T ทอทหารการัน F R O N front front แปลว่า ด้านหน้า หรือเผชิญหน้า คำที่ สิบเก้า G O D G กอไก่ O สระอ D ดอเด็ก กอด God God แปลว่าพระเจ้า หรือเทวดา คำที่ ยี่สิบ G R O S S G กอไก่ R รอเรือ O สระอ S S สอโซ่ กรอส gross gross แปลว่า หยาบช้า หรืออ้วนเผล็
คำที่ยี่สิบเอ็ด H O P H ฮอนกฮูก O สระอ P พอพาน ฮอพอ hop hop แปลว่า กระโดดขาเดียว
คำที่ ยี่สิบสอง H O T H ฮอนกฮูก O สระอ T ทอทหาร ฮอท hot hot แปลว่า ร้อน หรือเป็นที่นิยม คำที่ ยี่สิบสาม J O G J จอจาน O สระอ G กอไก่ จอก jog jog แปลว่า วิ่งเหยาะๆ หรือที่เคยได้ยินว่า jogging
คำที่ยี่สิบสี่ L O C K L ลอลิง O สระอ C K คอควาย ลอคอ lock lock แปลว่า ใส่กุญแจ หรือแม่กุญแจ คำที่ยี่สิบห้า L O G L ลอลิง O สระอ G กอไก่ ลออกอ log log แปลว่า ท่อนซุง หรือขอนไม้
คำที่ยี่สิบหก L O N G L ลอลิง O สระอ N G งองู ลอองอ long long แปลว่า ยาว หรือ ยาวนาน คำที่ยี่สิบเจ็ด L O S T L ลอลิง O สระอ S ซอโซ่ T ทอทหารการัน ลออซอ lost lost แปลว่า ที่ถูกทำลาย ที่สูญเสีย หรือหายไป คำที่สิบแปด L O T L ลอลิง O สระอ T ทอทหาร ลออทอ lot lot แปลว่า มากมาย จับสลาก หรือ โชคชะตา คำที่ยี่สิบเก้า M O M M มอม้า O สระอ M มอม้า มออม mom mom แปลว่า แม่ คำที่สามสิบ M มอม้า O สระอ N K งองู คอควาย การัน มอองอ monk monk แปลว่า พระ คำที่สามสิบเอ็ด แบบฝึกหัดที่ สิบจุดสาม หน้า ยี่สิบแปด ค่ะ M O P M มอม้า O สระอ P พอพาน มอพอ mop mop แปลว่า ไม้ถูพื้น
คำที่สามสิบสาม N O T N นอหนู O สระอ T ทอทหาร นอทอ not not แปลว่า ไม่ คำที่สามสิบสี่ P O N D P พอพาน O สระอ N นอหนู D ดอเด็กการัน พออนอ pond pond แปลว่า หนองน้ำ หรือ บึง คำที่สามสิบห้า P O T P พอพาน O สระอ T ทอทหาร พออท pot pot แปลว่า หม้อ
คำที่สามสิบหก R O B R รอเรือ O สระอ B บอใบไม้ รออบอ rob rob แปลว่า ปล้น คำที่สามสิบเจ็ด R O C K R รอเรือ O สระอ C K คอควาย รออคอ rock rock แปลว่า หิน คำที่สามสิบแปด S H O P S H ชอช้าง O สระอ P พอพาน ชอพ shop shop แปลว่า ร้านค้า หรือซื้อของ คำที่สามสิบเก้า S H O T S H ชอช้าง O สระอ T ทอทหาร ชอท shot shot แปลว่า การยิง ลูกกระสุน หรือการฉีดยา คำที่สี่สิบ S O C K S ซอโซ่ O สระอ C K คอควาย ซอคอ sock sock แปลว่า ถุงเท้า คำที่สี่สิบเอ็ด S O N G S ซอโซ่ O สระอ N G งองู ซองอ song song แปลว่า เพลง คำที่สี่สิบสอง T O N G S T ทอทหาร O สระอ N G งองู S ซอโซ่การัน ทองอ tongs tongs แปลว่า ที่คีบ คำที่สี่สิบสาม T O P T ทอทหาร O สระอ P พอพาน ทอพอ top top แปลว่า จุดสูงสุด ด้านบน หรือลูกข่าง คำที่สี่สิบสี่ T O Y T ทอทหาร O สระอ Y ยอยักษ์ ทอย toy toy แปลว่า ของเล่น คำที่ สี่สิบห้า คำสุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้ค่ะ W R O N G W R รอเรือ O สระอ N G งองู รอองอ wrong wrong แปลว่า ผิด อย่างผิดพลาด หรือสิ่งที่ผิด จบแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่ สิบจุดหนึ่ง สิบจุดสอง และ สิบจุดสาม นะคะ วันนี้เรารวบกัน สาม แบบฝึกหัดเลยนะคะ แบบฝึกหัด O ออกเสียง อ แบบแจกแจงค่ะ ใครสนใจหนังสือทักมาได้เลยนะคะ แบบฝึกหัดเพื่อการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษเล่มละ สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ คุ้มมากกับการที่ซื้อนะคะ เพราะว่าจะทำให้ลูกหลานของคุณอ่านภาษาอังกฤษออกตั้งแต่ป หนึ่ง หรือเป็นผู้ใหญ่เพิ่งมาเริ่มฝึกก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ฝึกไปพร้อมๆกับคลิปของครูฝ้ายนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูฝ้ายด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you next time. Bye.